สบายดีเนาะมือนี่ก็พบกับ่องบาซานซาแน่คือเกาพี่น้องมือนี้บาซานก็กำลังมาหาเห็ดเนาะเดี๋ยวห้าสี่ไปลลางเห็ดทำกับเขาหรือว่าเห็ดกินกันเลยเนาะเดี๋ยวห้ากะไปกันเลยมึอนี้ก็มินูเห็ดนะพี่น้องเห็ดละงูกเนาะเห็ดละงูกเหลืองมีเห็ดละงูกขาวนะเนาะ ใจยาบีดูกระหน่อกมีบูเห็ดเนาะเห็ดน้ำคามเห็ดน้ำคามเนาะแล้วก็มีเห็ดมีเห็ดเพิงเนาะนี่หลายเติบเนาะผู้ที่กลายชีเต็มหมอเนาะแกงเห็ดละงูเนี่เห็ดละงูขาวโมแมนเห็ดละงากด้วยครับนี่เห็ดละงูกินได้เนาะถ้าเห็ดละงากมันชิบวแบบนี้เนาะ หลังอันนี้ค่ะหลังผานสีแกงกินเนาะพี่น้องมีแตวดอกบึงใงกำลังออกเนาะมันกำลังเริ่มออกใช่เงีะยว่าได้ก็มีอะไรใครขอดีแกงกิน เดี๋ยวฮันสิตดไปตอนแกงเนะาะ <c oughs>

มันยังแสบเอาสิมาแกงกินเนาะพี่น้องนี่ยอดติ๋วเนาะพี่น้องนี่คือยอดติ๋วเด้อแต่ว่ามันกะยามนี้มันอาจจะไ่งามบ้างได้เนาะเพราะว่ามันมันนะนะกองบุพเพกาศมาพี่น้อง ăn xuống này. tiểu ngâm ngang này nọ nó, nó. mi bông cát nó, rồi nhát thung bôn thung thảm nó. ูงทหวหม้อบละเอาลายเติบเนาะเมน,มนูแกงเห็ดอันดีแสบหรือบ่เนาะเดี๋ยวเราไปหลุนกันตอนอำมันสุกเนาะ พี่หน่อติ๋วเนาะพี่น้องยอดติ๋วขาวโอแมนหน่อติ๋วแดงเด้อติ๋วขาวเนาะใบมันนี่แหละหันอยูอ่หน้นาคือเกาพี่น้องนี่ตาการะงาเริ่มงาแล้วไก่สีด้ดำเลยแต่ว่าพ้นบตรตกเนาะมันแดดนี่คือสวนเนาะสวนหมักทัวสวนหมักแตงเนาะพี่น้อง นั่นคือมักถั่วเนาะมันกำลังเริ่มใหญ่เนาะคนข้างในที่มีขางนี่คือมักแดงเนาะกำลังใส่ขางขุดนอมกมะทั่วคนละหกแถวกำลังเริ่มขึ้นขางเนาะแต่ว่ายังบาดเหตุขาง ปกไ้กินยมยมนาเนาะยมดำนาเดี๋ยวตอนนี้เราก็ลัไปแก่งเห็ดก่อนเนาะ ก็สิตามมาเกตก่อนามมากล่องอานที่เพื่อนนานหน่อยหนึ่งหน่อทุกคน เผ็ดเผ็ดเนาะมันจังเสียยาลินมาตีไม่แสบเดี่ยมันก หตังจากที่เข้าไปหาเห็ดมาแล้ว,ลว,วลไ,ได้ไหมตัวตำโบแหลกไปได้เนาะตำแหลกลายมันเผ็ดตำโบแหลกมันจะเสีย่ยบน้ำเป็นตอนเป็นตอนนี่เนาะ ไปสา,ายเลยสายเลยพรดีแล้วสำเนยเดี๋ยวเ้าลงไปเบิ่งตอนหฮาปุ่งเนาะข้าอกล้กกเลย<ป>จุดหมนพิกพ่ยังเป็นหมา เดี๋ยวบ่มีตากลองเดี๋ยวฮัชิตัดไปตอนลงใส่หมอเนาะเดี๋ยวตอนนี้เฮาก็เสิเอาเครื่องปรุงมาใส่หมอเนาะอันนี้ก็คือปลาแดกอันนี้ก็คือพริกเกลือเนาะนี่เนาะพดแล้วพี่น้องอืมมันบ่มีตะกรงมันหยางเนาะไอ้เพื่อนเป็นตะกรงไงกับโบเบน พุนแหล่ไปแหลงงวเป็นลายงอุูนะเดี๋ยวเราจูบบังเนาะโอ้หาแล้วเป็นลายงอุูนะว่มันชิลงตะกาเนาะเนาะเริ่มพดละ คือเสีสสยบเนาะแต่ก็ยังบุพอาเสียบหนึ่งพอใครตูวก็ยังมาได้ไปเก็บเนาะเดี๋ยวเขาหลอกแปรแใช่ก่อนเราจะเอาหนามมันหนามนำนำแกงเห็ดนี่แหละเนาะเราจะลอกใช่ไหมนเนียวเนาะ มอน,นี้เห็ดกินให้นเนี่ยกินเนาะถือว่าลองโซซิเมอร์บางเนาะ อันนี้ก็คือตอนเสาร์เนาะประมาณเจ็ดโมงแรงอะไรเจ็ดโมงเสาร์เนาะดูหันหอยู่หน้าคุณนะทานประนอมดูหันหอ,อยู่หน้าคือกาวพี่หน่ะอันนี้กำลังเสียดกินกินขาวเสารเนาะ เดี๋ยวสิหายเป็นเป็นตะกองไ้เนาะเดี๋ยวฮาสีมาเอาพักอีตู่ก็นเนีนเนาะอันนี้ก็คือสวนเนาะสวนเดี๋ยวฮาสิมาเอาพักอีตู่เนาะ

งามกำลังกำลังเกิดเนาะนี่คุณน่ะหยุดผลัลปลาอยู่นี่เนาะพี่เนาะกำลังเลิมนเมนาะเลงามพุณด,ดีใส่แกงเห็ดเนะาะยำแล้วดูผลุณน่ะเป็นอุม้มเป็นอุ้มอยู่นี่คือพักอ,อีตูเนาะพี่เนาะ แถวแถวแถวพุ่นอันนั้นก็แมนเนาะแล้วก็อันนี้ก็แมนอันนี้ก็แมนอันนี้ก็แมนแมนเมื่อดอนี่จุ่นี่จุบนี่จุบนี่แล้วก็นี่เนาะอันนั้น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 พุ่นกลับไปพุ่นแต่ว่าอันนี้คือหัวตะไคร้เนาะหัวตะไคร้เครื่องอันนั้นคือหญ้าเนาะแล้วก็ต้นมะควี เดี๋ยวจะเก็บไปตูเนาะสีเด็ดเอาเลยเนาะเก็บเอาสีเล,ลายเป็นอย่างหอมใส่แกงเห็ดละโง่เห็ดรวมเมด็ดเอากะที่เก็บเอาประมาณกำหนึ่งเนาะ นอนพี่น้องชิเก็บเอาประมาณกำมือนหนึ่งเนาะเดี๋ยวเขากะไปกลับน้องเนาะกล่องอาชีิสั่นเน,นาะเพราะมันบมมีหมยกันสนั่นเนาะเอามือถือเอา เอามือจับเอาเดี๋ยวหาสีลางหนามกันน่อมันบ่มีผู้จับ พคนถ่ายอยู่สะอาดแล้วเนาะลางแบบ ตอนนี้ครับเอาไปตู้ไปให้ผมมีคอนเทนต์เห็ดเนาะก,ก็เลย แกงเสร็จเรียบร้อยเนาะได้ตักมาใส่ถั่วเรียบร้อยของทานป้าน้องไปเนาะเนาะของเพิ่นเพิ่นก็เพิ่นก็แหกอีเนาะกีนกับข้าวเดี๋ยวเฮาสิหาร์บอนตั้งข้ก่อนเนาะมาๆพี่น้องกินข้าวแกงเห็ดคือเก่าเนาะเนี่เนาะพี่น้องอาจสิบ่เห็นเพราะว่าอย่ามันเหี่ยเนาะ เดี๋ยวไปใช่ลกองนะกินเผาไม่จะเข้าล่องบ่ไม่จะดังบ่ มันอาจิบสัตว์มันได้เด้อเพราะว่ามันกองนามันบปรเจ็งไม่ได้นะบบคือกองหลังขันย้อนหอนหอนแค่มันเย็นอะไเหลืองนะหงื่กหายคหอว่า Chí mưa cái thứ mà phà nó sẽ Cái hình này Luôn mệt đây Bụi của hết nhau nè Hết nhăng nè Hết Kinh bảo เิ่มีกร้องเห็ดเพิ่มมมีตะกล่องอือมมีตะกล่องก็หิ้วแล้วหอนหอนโป๊เสีย กสาวน้อกันพี่น้องขงัวขนมาอยไลมางูมาเมื่อไรก็น้องกินไวขนาดทุกคนเมดแอไรทีแบงให้เิ็นเมดแอยังเลือดอะไรยังเลืลือแต่นายิงกินแต่อจูเพิ่นสลัดน้อยจะกินดอกแต่ดอกจูเนาะมันเย็นก่อน หอดบ่ทอดเอ้าขนาดพักติ <t ük> <t ük> <t ük> <t ük ๋วก็ยังเสียบี่น้องมามาเฮ็ดเฮ็ดลังงกมันก็รังเริ่มออกเงาไปนอกไปได้ไปไเมื่อวานนึ่ไปหากันยังบ่ไรเมื่อนี้ไปหากันได้หลายเติมบางคนไปหาหอมเมื่อนานี่คนร้าย มันกำลังเริ่มออกเราก็เลยลืมลืมลืมถ่ายคลิปเนาะตอนไปหาก็ว่าลืมแบตโทรศัพท์หอยลายลืมพือกล่องไปดําไปแต่เดือกผลเดี๋ยวคลิปนาเนาะเดี๋ยวเราจะถ่ายตอนไปหา การนังกินเก่าบูชูบะก็ตขออภัยนํำเด้อ

อ่านิสารบ้านเฮา,ากายเทียมกว่าคนเดียวนี่ดดเดี๋ยวจิดน้ำชิหายัางก็ล่อไปติดตามไปหับส้มน้ำกันเนาะลิดน้เนานะแต่ว่าคลิปน,นี้มันสิดจะจบเพียงตอนนี้เนาะเดี๋ยวพอชิขอเวลาไปรับ่ัน เป็นเหตุกับสำหรับคลิปนี้กันขอจบเพียงเท่านี้เนาะอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ทั้งสองยูทูบบล็อตสันแาแนลเนาะแล้วก็ไปกดซับสไครต์คำเด้อเพได้จะได้บุพผาตคลิปต่อ,ตอ,ตอไปเนาะสำหรับคลิปนี้กันขอจบเพียงนคำว่าสบายดี